ลูกค้าเคสนี้จูเอาไปคุยเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะเจ้านายที่ให้โอกาสดีๆมาโดยตลอด
ไปรีบไปทำงานได้ละ
จู ยินดีด้วยนะได้งานชิ้นใหญ่มาทำอีกแล้วอ่ะมีอะไรช่วยก็บอกนะ
ได้เลยเพื่อน ขอบใจมากนะ
โอเค
คอมเป็นอะไรอ่ะ ทำไมอยู่ดีก็ดับไป
เกิดอะไรขึ้นล่ะจู
งานที่ฉันทำเมื่อกี้ยังไม่ได้ save เลย
มาเดี๋ยวฉันช่วยดูให้ อ๋อเครื่องน่าจะ error น่ะต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยก็แก้ไขได้ละ ปัญหาแบบเนี้ยฉันก็เจอบ่อยๆ โอเคเรียบร้อยซ่อมเสร็จละ
ขอบใจมากนะเชอ
ขอบจงขอบใจอะไรกันเราเป็นเพื่อนกันนี่ เออจูว่าแต่เมื่อวานไปคุยงานกับลูกค้าที่ข้างนอกอะเป็นไงบ้างโอเคไหม
เดี๋ยวเราให้ฟังนะห้ามบอกใครล่ะ
อะไรหรอพูดมาสิฉันไม่บอกใครหรอก
เมื่อวานอะ เราไม่ได้ไปคุยงานกับลูกค้าหรอก แต่ว่าเราแอบไปช้อปปิ้งกับเพื่อนมา
จริงดิ เจ้านายคะนี่เป็นเอกสารที่ต้องเซ็นวันนี้ค่ะ
อ่าโอเควางไว้ตรงนั้นก่อน
เจ้านายคะ หนูมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งไม่รู้จะพูดดีไหม
มีอะไรก็รีบพูดมา
เมื่อวานจูไปคุยงานข้างนอกกับลูกค้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไมเหรอ
อันที่จริงแล้วจูอ่ะไม่ได้ไปคุยงานกับลูกค้าหรอกค่ะแต่เขาอ่ะแอบไปช้อปปิ้งกับเพื่อนมา
แล้วคนรู้เรื่องนี้ได้ไง
หนูได้ยินจูพูดจากปากเขาเองเลยนะคะ หนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะคะแต่หนูคิดว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นการเอาเปรียบบริษัทค่ะ
โอเค ผมรู้ละ
เจ้านายคะของที่ห้อยอยู่ที่คอเจ้านายคืออะไรเหรอคะ หนูเห็นเจ้านายห้อยมาหลายวันแล้วนะคะ
อ๋อ แฟนคลับที่ชื่อพี่สุเทพอ่ะเขาให้ผมมา มันเป็นเครื่องบำบัดอากาศแบบพกพาน่ะ ที่สามารถสร้างประจุลบด้วยหลักการไฟฟ้าสถิต ช่วยป้องกันเชื้อโรค ละอองพิษและแบคทีเรียต่างๆได้ ในรัศมีหนึ่งตารางเมตรรอบตัวเราน่ะ เห็นเขาบอกว่าเมื่อมีคนซื้อเครื่องบำบัดอากาศดรแอร์เขาจะนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย ไปซื้อเครื่องออกซิเจนช่วยหายใจ ช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ด้วยนะ ไปกลับไปทำงานได้ละ
ได้ค่ะเจ้านาย
จุ
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาผมที่ห้องหน่อยนะ
ค่ะ
เมื่อวานไปเดินเที่ยวกับเพื่อนเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
อืม ก็สนุกดีนะคะ เราไปเดินซื้อของ กินข้าว แล้วก็ดูหนัง เอ๊ะ แล้วเจ้านายรู้ได้ไงคะ
ไม่มีทางที่คนอื่นจะไม่รู้ นอกจากเราจะไม่พูด บนโลกใบนี้ไม่มีกำแพงไหนที่ลมผ่านไม่ได้
เธอเป็นคนบอกใช่ไหมคะ เรื่องเนี้ยหนูไม่เคยบอกใครเลยนะคะ นอกจากเชอ
ใครบอกมันสำคัญเหรอ
สำคัญสิคะ ก็เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด แต่เขากลับ
จู ตั้งแต่ที่จูมาทำงานที่บริษัท จูก็ตั้งใจทำงานขยัน ผลงานก็ออกมาดีโดยตลอด แต่จูก็ไม่รู้จักโตสักที หนูจำไว้นะ หนูมาทำงานไม่ได้มาหาเพื่อน แล้วระหว่างเพื่อนร่วมงานความสัมพันธ์จะดีแค่ไหน ก็ต้องเรียนรู้ที่จะเว้นระยะห่าง เพราะนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ในโรงเรียน
แต่การจริงใจกับคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่หรอคะ
การจริงใจกับคนอื่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ต้องแยกแยะ ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร ตอนนี้หนูรู้สึกแย่ใช่ไหม ที่จริงใจกับคนอื่นแต่แลกกลับมาด้วยการโดนหักหลัง จู หนูไม่ต้องไปโทษเชอหรอก หนูอย่าลืมนะว่าหนูสองคนน่ะเป็นคู่แข่งในการทำยอดขาย ต่อไปไม่ว่าหนูจะไปทำงานที่ไหนบริษัทอะไร หนูก็มีโอกาสที่จะเจอคนแบบเชอ เชอก็ไม่ได้เป็นคนใจร้ายอะไรหรอก แค่เขารู้ว่าเขาจะเอาตัวรอดยังไงในสังคม
หนูรู้แล้วค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ ผมจะปรับเงิน หนึ่งพัน บาทนะ ไปกลับไปทำงานได้ละ เอ่อ จำไว้อีกอย่างนะ อย่าเอาความลับของตัวเองไปแลกกับความเชื่อใจ และมิตรภาพจากคนอื่น เราต้องระวังไว้เสมอ ว่าทุกคำจริงใจของเราก็อาจกลายเป็นมีดที่แทงข้างหลังเราได้เหมือนกัน การจริงใจกับคนอื่นนั้นสำคัญ แต่การคบคนก็ต้องเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดได้เช่นกัน
ขอบคุณมากนะคะ พี่ชาย
อ่ะ อันนี้ไปด้วย
คืออะไรเหรอคะ
เครื่องบำบัดอากาศดรแอร์
อืม แล้วใช้ยังไงล่ะคะพี่
เอาห้อยไว้ที่คอแบบนี้
ขอบคุณมากนะคะ
โควิดคงจะอยู่กับเราอีกนานแต่ว่าลูกหลานเราต้องการความปลอดภัยหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยก็พอช่วยได้แต่บางคนใส่แล้วไม่ระวัง